สำหรับประเด็นของสาวโฟร์ ศกลรัตน์นะคะ ที่ถูกทักว่าหน้าเปลี่ยนไปเยอะ บอกว่าไปทำคางมานะคะ งานนี้เจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
อ๋อ ครับ
เป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่ไปร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มเขื่อนนะคะสำหรับสาวโฟร์ ศกลรัตน์ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ขอใช้พื้นที่ในงานนี้แหละนะคะ ออกมาเคลียร์หลังโดนเมาส์นะคะ จากชาวเน็ตว่าตอนนี้เนี่ยหน้าเริ่มเปลี่ยน เพราะว่าแอบไปอัพคางมาหรือเปล่าอ๋อนี่
อืม เหรอเหรอไหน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  คางเขาก็แหลมอยู่แล้วนี่
ดูเหมือนแบบจะ ดูแบบคางยาวมากกว่าปกติอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธทันทีเลยนะคะ ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มอ้วนขึ้นเอ๊ะ
อ้วนขึ้นเลยคางแหลมเหรอ
อ้วนอ้วนขึ้นคางแหลมเอองงเหมือนกันนะคะ
สายโฟคิดไม่ทัน
ส่วนตัวไม่คิดทำอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับอัปเดตประเด็นธุรกิจร้านดอกไม้ Morning Glory ค่ะ ที่มี plan ย้ายที่นะคะ ไปอยู่แถวๆทองหล่อ ซึ่งตอนนี้กำลังเช็คราคาเรื่องค่าที่อยู่นั่นเองค่ะ
ก็ส่วนร้านดอกไม้ของโฟนะคะ Morning Glory ก็ก็ดีค่ะ ก็เรื่อยๆนะคะ ก็ส่วนเวลาแบบมีงานรับปริญญาหรือว่าเทศกาลอะไรสำคัญก็จะขายดีเป็นพิเศษหน่อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มุ่งธุรกิจโฟเฟสค่ะ สเปรย์กันแดดค่ะ กับพี่นัทที่ทำด้วยกันก็ค่อนข้างโอเคเลยคือปล่อยผลิตภัณฑ์มาได้ประมาณเกือบสี่เดือนแล้วค่ะ ก็ก็เป็นที่น่าพอใจค่ะเออเพิ่งเพิ่งปรึกษากับเออพี่สาวเองคือเขาอยากย้ายไปอยู่ตรงทองหล่อ เราก็เลยดูก่อนว่าค่าเช่าที่มันมันมันหนักมากไหมใช่ค่ะ ถ้าเกิดไม่หนักมากก็อาจจะย้ายไปอยู่แถวทองหล่อหน้าเปลี่ยนอีกแล้วเหรอะคะ ก็ คงจะมีแก้มช่วงนี้มีแก้มอ้วนขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปทำอะไร ก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกว่านวดหน้ามาร์กหน้าทำอะไรก็ปกติของผู้หญิงที่แบบรักความสวยความงามอะ